สวัสดีตอนเช้าค่ะ ปั่นจักรยาน แบบต่างคนต่างเร่งรีบ เขาเจ้าเร่งรีบฝนตก น้ำท่วม โชคดี ข่อยมาฝนมันเซาตกแล้ว แต่ว่ามันกำลังสิมาอีก มันฟ้ามืดมาเห็นบ่ ฟ้ามันมืดมาอีกแล้ว วันศุกร์ค่ะ วันศุกร์ก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะ ทางด่วน เทิงทางด่วน ไปเรื่อยๆ บ่ปั่นแฮง ไปค่อยๆ บ่ฟ้าวบ่ฟัง เพราะว่าข่อยเผื่อเวลาไว้แล้วนะ ตอนนี้ก็ประมาณหกโมง ข่อยมาตีห้าห้าสิบนี่ล่ะ จากสถานีพู้น ก็มาฮอดมันก็สิหกโมง ประมาณหกโมงหน่อยๆนี่ล่ะ หกโมงหน่อยๆก็ปั่นจักรยานมา ทางจักรยานนั่นน่ะ ค่อยปั่นมา ค่อยปั่นเล่น ใกล้สิฮอดแล้วเห็นไหม เนี่ย อยากให้เขามาทำสถานีรถไฟตรงเนี้ยเนี่ย ถ้าเขามาเฮ็ดวางนี่มันก็อยู่ใกล้ๆวางที่ทำงานข่อย มันมีโรงงานมีอิหยังหลายหลายแถวนี้นะ ดอกไม้ค่ะ ดอกไม้สวยสวย ดอกไม้ป่าแต่ก็งาม เดี๋ยวจะพาไปดูอุโมงค์ เขาเฮ็ดอุโมงค์ไว้งามงาม อุโมงค์ลอดใต้ทาง อุโมงค์ลอดใต้ทาง วางเทิงให้รถแล่นได้นะ มันก็เฮ็ดเป็นถ้ำ เฮ็ดเป็นอุโมงค์ ที่ถ้าคนเฮ็ดเฮ็ดบ้านแบบนี้ก็ได้ เพราะก็มันจะเย็นนะ มันเป็นสีมันสิเย็นเย็น เฮ็ดเฮียนแบบนี้เลยนี่ เฮียนเป็นถ้ำนี่นี่วางนี่งาม เห็นบ่ อุโมงค์วางนี่ก็งาม ทางจักรยาน ให้คนปั่นลอด เขาบ่ให้คนไปขึ้นทางนั้น เขาให้ เขาให้ลอด เอาลอดวางนี่ไป โอเคค่ะ ขอหยุด ขอหยุดส่ำนี้เด้อค่ะเด้อ ข้อยสิปั่นจักรยานต่อเนาะ บายบายค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าหลังเลิกงาน ไปทำงานก่อนบัดนี้ หาเงินก่อน เพราะว่าข่อยเป็นคนมีค่าหลาย ค่าของข่อยมันหลายแฮง บายบายเด้อ